เงินออกรถกี่บาทคะพี่
ไม่ใช้เลยครับ ได้โปรขับฟรีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะพบกับโตรถดีบายพาสชลบุรีเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ พบกับพี่โชนะ ลูกค้าบอกเลยว่าอนุมัติไวมากนะคะ สวัสดีค่ะพี่โช
สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสอบถามข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะคะ พี่ทำงานอะไรเอ่ย
พนักงานบริษัทครับ
อายุงานกี่ปีแล้วคะ
สามสิบปีครับ
โอ้โหอายุงานสามสิบปีไม่มีประวัติผ่อนอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
อ่าใสๆเลยนะคะ ลูกค้านะเซ็นคนเดียวนะ มีประกันสังคมใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่านะคะ วันนี้นะคะใช้เงินออกรถกี่บาทคะพี่
ไม่ใช้เลยครับ
ไม่ได้ใช้เลยนะคะ จริงๆต้องออกสองบาท
ไม่เอา <laughs> ใจดี
อ่านะ
โอเคครับ
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายไหมคะ
ครับ ทุกค่าใช้จ่ายครับ
พี่หนูถามจริงๆนะคะ พี่มาจากที่ไหน
มาจากฉะเชิงเทราครับ
มาออกรถวันนี้รอผลกี่ชั่วโมงคะ
หนึ่งชั่วโมงครับ
นะวันนี้ได้โปรค่ะฟรีด้วยไหมคะพี่
ครับ ได้โปรขับฟรีครับ
อ่า
ขอบคุณมาก
มีอะไรกล่าวถึงโตรถดีไหมคะพี่
ครับ ก็ถูกใจมากครับ ไปดูที่กรุงเทพมาแล้วไม่ถูกใจครับ มาที่นี่ที่เดียวจบเลยครับ
อ่าขอบคุณมากนะคะพี่ค่ะรอผลอนุมัติหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ลูกค้าขอบคุณพี่โชมากนะคะ ที่ไว้วางใจโตรถดีนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับโตรถดีบายพาสชลบุรีนะคะ สวัสดีค่ะ